นั้นไม่ได้ขาดไปไหน ไอ้เรื่องริซาละคอส ริซาละของการเป็นศาสดานั้นอาจจะหยุดไป แต่ ริซาละอื่นๆนั้นยังคงมีอยู่และอะฮ์ลุลบัยต์คือเมาดิริซาละ ถ้าจะอธิบายเพิ่มหมายความว่า หลังจากยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากนบีวะฟาต หลังจากนบีจากโลกนี้ไปแล้ว ถ้า จะมีริซาละลงมาอย่างโลกนี้อีกซึ่งมีอินชาอัลลอฮ์ในรายละเอียดจะมาทีหลังว่ายังมีริซาละจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาอีกเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ริซาละของความเป็นศาสดาแล้ว ริซาละอื่น ลงมาเรื่อยๆอีกนั้นก็จะต้องผ่านพวกเขาเพราะเขาเป็น เมาดิอัรริซาละนั่นก็เป็นอีกสถานภาพหนึ่งของอะฮ์ลุลบัยต์อะลัยฮิสสลาม พี่น้องจะได้รู้จัก นะว่า แนวทางที่เรายึดถือบุคคลที่เราศรัทธาและเชื่อถือ และบุคคลที่เราไปเยี่ยมเยียนบุคคลที่เราเรียกหา บุคคลที่เราตะวัดซุนด้วยเมื่อเรามีปัญหา บุคคลที่เราขอความช่วยเหลือ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆของเรานั้นคือใคร อยู่ในสถานภาพใด ในอิสลามอยู่ในสถานภาพใดณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นตำแหน่งต่อไปซึ่งจริงๆแล้วก็คืออธิบาย คำว่าใบ ตุนนบุวะอีกเช่นกันก็คือมุคตะลฟัลมลาอิกะฮ์ นอกเหนือจากพวกท่านเป็นที่วางที่ลง ที่ส่ง ของริซาละแล้ว พวกท่านยังคือมุคตะลฟัลมลาอิกะฮ์ มุคตะลัฟ นะครับมาจากคำว่าอิคติลาฟ อิคติลาฟแปลว่าไปมาไปมานะแปลว่าไปมา ซึ่งถ้าใช้กับมาลาอิกะฮ์แปลว่า ขึ้นลงนะในภาษาอาหรับคำว่าอิคติลาฟคือกลับไปกลับมาเขาเรียกว่าอิคติลาฟ นั่นอะลิมอุลามะบางท่านยังบอกว่าคำพูดของท่านนบีที่บอกว่าอิคติลาฟุลอุลามะเราะห์มะห์ การคิลาฟระหว่างอุลามะคือเราะห์มะห์นั้น ไม่ได้แปลว่าอุลามะโต้แย้งโต้เถียงกันและเป็นเราะห์มะห์ไม่ใช่ อะลิมอุลามะบอกว่าหมายถึงการไปมาเยี่ยมเยียนระหว่างอะลิมอุลามะนั่นคือเราะห์มะห์อันหนึ่งศอลาวาต มุคตะลฟัลมลาอิกะห์คือที่ขึ้นลงของมลาอิกะห์ มุคตะลัฟคือเป็นสถานที่ ครับอิสมุลมะกานคือเป็นสถานที่มาที่ไปแต่ว่าการมาการไปของมลาอิกะห์นั้นมาไปแบบนี้นะครับไปมาของมนุษย์สมมติแบบนี้การไปมาของมลาอิกะห์นั้นแบบนี้จึงเรียกว่าขึ้นลงนั่นคือเป็นสถานที่ขึ้นและลงของมวลมลาอิกะห์อะฮ์ลุลบัยต์คือสถานที่ขึ้นลงของมลาอิกะห์ ซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรถ้าเราเข้าใจใน ประโยคแรกอะฮ์ลุลบัยตินนบุวะห์ อะฮ์ลุลบัยตินนบุวะห์เมื่ออยู่ในบ้านแห่งนบุวะห์นบุวะห์คือบ้านของนบีนบีคือผู้ที่รับข่าวจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่นำข่าวจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือ คือ คือ มลาอิกะห์ บางครั้งมาเป็นข่าวถ้ามาเป็นข่าวเรียกว่านะบะ ก็เอามาให้บรรดานบี และถ้าเกิด อะฮ์ลุลบัยต์อยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย ก็ จริงๆครับว่าใช้คำว่าเป็นอะห์ละของนบีด้วยเป็นอะฮ์ลุลบัยต์ด้วยนั่นเมื่อมาลาอิกะฮ์มาแจ้งข่าวทุกที่เป็นนะบะข่าวที่เกี่ยวข้องกับนบี อะห์ละก็ต้องรับรู้ด้วย เมื่อมาลาอิกะฮ์เอาข่าวเอาริซาละลงมาสมมติเป็นรอซูล เมื่อเอาริซาละลงมาก็ต้องลงมาที่ บัยตินนบวะอีกเช่นกันก็ คนที่เป็น อะห์ละของบ้านหลังนี้ก็จะต้องรับรู้ด้วยเป็นสถานที่ลงด้วยจริงๆแล้วไม่ใช่รับรู้เพียงอย่างเดียว นั้นจึงเสริมไปว่าจึงไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกว่า มุคตะลฟัลมลาอิกะห์พวกท่านก็คือเป็นที่ขึ้นลงของ มลาอิกะห์ และ อัลเลมุลามะก็ได้บอกว่าการที่จะใช้คำว่ามุคตะลัฟได้นั้นจะต้อง ไปมาอย่างเสมอเสมอ เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอสม่ำเสมอ จึงจะเรียกว่ามุคตะลัฟ ดังนั้น อาลุลเบต คือที่ลงที่ไป ที่มาของมวลมลาอิกะห์อย่างสม่ำเสมอ และที่ไปมากกว่านั้นแม้แต่แม้แต่ การจากไปของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมนบีไปแล้ววันนี้ทุกคนยอมรับว่านบีไปแล้ว ไม่ต้องคิดมากนะไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียด นะ ถามว่านบีไปแล้วนบีไม่อยู่ดุนยานี้แล้วนี่ถามว่ามาลาอิกะฮ์ยังขึ้นลงไหม เอาตอบง่ายๆเลยยังขึ้นลงไหม รู้ได้ไงว่ามาลาอิกะฮ์ยังขึ้นลงเอา ฮะ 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 อะไรนะ มาลาอิกะฮ์ยังขึ้นลงมากมายนะเบซี่ว่ามาลิกินมูดยังต้องขึ้นลงมาเอาชีวิตของมนุษย์เอาอะไรอีกนอกจากมาลิกินมูด ฮะ อะไรอื่นอีก อะไรอีกเอาง่ายๆมีกาอีนคนเอาริสกีมาให้ต้องขึ้นทุกๆวันจะมีมาลาอิกัตขึ้นลงนะจำนวนเท่าไหร่เราไม่รู้มาลาอิกัตรอมันมาลาอิกัตยังมีมาลาอิกัตยังขึ้นลงอยู่ ต้องไปมาบนโลกนี้ ไม่มีมาลาอิกัตองค์หนึ่งองค์ใดที่สามารถที่จะขึ้นลงได้ระหว่างฟากฟ้าและดุนยานี้นอกจากจะต้องผ่านมุคตาลัฟของตัวเอง สังเกตฟังให้ดี จะต้องผ่านมุคตาลัฟของตัวเอง และมุคตาลัฟุลมาลาอิกะฮ์ที่ขึ้นลงของมาลาอิกะฮ์คือ คือ อะห์ลุลบัยต์ อะห์ลุลบัยตินนบี มุคตาลัฟัลมาลาอิกะฮ์ ซึ่งแปลว่า ชี้แจงนิดหนึ่ง หะดีษนี้เรียรัตบทนี้เป็นเซียรัตที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก แน่นอน อะลัยมุลามะชั้นสูงจึงต้องจับปากกาขึ้นมาอธิบาย กลัวว่าเนื้อหาที่ยิ่งใหญ่ที่สูงส่งนี้จะหายไป จากความคลางแคลงสงสัยและความไม่เข้าใจ นะครับของซุนนะของชีอะห์ที่อ่อนหัดทั้งหลายและคำต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ใช่เป็นคำแปลกใหม่ เราศึกษาอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามก็เคยพูดคำในลักษณะนี้ซึ่งก็เป็น รายงานริวายัตที่ซอฮีห์มีหนังสือจำนวนมากที่บันทึก นะ ที่อิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามพูดในในบานีนะก่อนที่จะออกเคลื่อนไหว นะนะฮดูอะห์ลุลบัยตินนบูวะ วะเมาดิอิริซาละวะมุคตะละฟิลมะลาอิกะฮ์ อิหม่ามฮุเซนก็พูดคำนี้ พูดคำนี้ เราตอนนั้นนบีไปแล้วในวันนั้น ปีที่หกสิบของฮิจเราะห์แล้ว หกสิบเอ็ดของฮิจเราะห์แล้วนบีไปแล้วแต่อิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามก็ยังพูดคำนี้อยู่ว่านะฮนูอะห์ลุลบัยตินนบูวะวะเมาดิอิริซาละวะมุคตะละฟิลมะลาอิกะฮ์ และยังมีคำตอบกันนั้นอีกซึ่งอยู่ในซะอาชูรอด้วย ในหะดีษของอิหม่ามฮุเซนก็ยืนยันว่าคำว่ามุคตะละฟันมะลาอิกะฮ์เรายังคงเป็นมุคตะละฟันมะลาอิกะฮ์ มะลาอิกะฮ์ไม่สามารถ ขึ้นลงจากโลกนี้ได้ เว้นแต่จะต้องผ่านเรา เพราะเราคือสถานที่ไปมา สถานที่ขึ้นลงของมวลมลาอิกะฮ์ มันจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะติดต่อกับมลาอิกะฮ์องค์ไหนจริงๆแล้วถ้าเราติดต่อที่ สถานีนั้นแน่นอนนะย่อมที่จะ ดีกว่านะแจ้งไปที่สถานีขึ้นลงของมลาอิกะฮ์นี่คือสถานภาพของอะห์ลุลบัยต์อะลัยฮิมุสสลาม อันพี่น้องต้องเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างสมบูรณ์ เราจึงจะเข้าใจเนื้อหาในมัจลิสซึ่งบางครั้งซีดิบรอฮิมเคยพูดว่าบางคนยอมถูกตัดแขนข้างหนึ่งเพื่อไป อะไร ไปเซียรัต ยอมเสีย แขนข้างหนึ่งเพื่อไปเซียรัต บางคนยอมเสียแขนอีกข้างหนึ่งเพื่อได้ไปเซียรัต เพราะคนที่ยอมเสียแขนทีละข้างทีละข้างเพื่อได้ไปเซียรัตกุโบร์อะฮ์ลุลบัยต์เขารู้แล้วว่าเขากำลังไปสถานที่แห่งใด เขามีมาอาริฟเขามีมาอาริฟัตที่สมบูรณ์ว่าเขากำลังจะไปยืนอยู่ต่อหน้าใครเขารู้ความหมายเมื่อเขาไปยืนและเขาพูดว่าอัสสลามุอะลัยกุม ยาอาลันบัยตุลบอกว่านั้นหมายความว่าอะไรเขารู้ในสิ่งที่เขาจะได้รับไม่มีใครยอมเสียแขนเราเสียตังค์เรายังไม่ยอมเลย หลายคนรอที่จะไปเซียรัตฟรี รักอะฮ์ลุลบัยต์มาก นะมีความซาบซึ้งต่ออะฮ์ลุลบัยต์มากตังเก็บเอาไว้ในธนาคารตังเปลี่ยนเอาไว้ให้เป็นโฉนดเป็นกระดาษอยู่ในตู้เซฟ เก็บเอาไว้ในยอดบัญชี แล้วเมื่อจะไปเซียรัตจะไปอิหร่านจะไปกัตบาลานั้นเรารอว่าเขามีฟรีเมื่อไหร่แล้วเราค่อยไปเพราะอะไร เพราะเราไม่รู้จักว่าเราไปหาใครเราไม่รู้ว่าอะฮ์ลุลบัยต์อะไรอิสลาม นั่นคือหนึ่งในความหมายของคำว่ามุคตะลฟัลมลาอิกะห์ ที่